บ่เว้าพื้นบ่สนใจแล้วบ่นำผู้บ่าวน้อยเช้าแล้วเนาะ ยังจะคุยอยู่
ว่าเขาลายแพงเป็นบ่าเนาะ
ฮะ
เขาว่าเอื้อยนี่คือมาขอโทษนะคือมาเคี่ยวจะไม่เตะจะได้ผู้บ่าวสักน้อยนะก็จะว่าเอื้อยหลายคนอยู่
เอาบ่ผู้บ่าวชำบ่าวจอยนี่
คงไม่มีอะไรเนาะเจ้าเนาะจะเอายังเนาะเจ้าเนาะ เอาอย่าง
ในนี้พอแผนยังโสดอยู่
เจ้าก็โสดบ่
ใครมีเมียแล้ว
เจ้าจะไปขายหนากันกันยังบ่โสดหมดแหละมีหมดแหละ
อ่า
มีหมดแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ย
ข่อยสิหาให้ดอก
ให้งามได้เมียเนาะจุมเจ้าให้งามเลย
ขาดหมอบ่ได้ข่อยสิหาให้
เอาว่าท่านหมอ
อืมพี่ขันขันเอาบัวระยาน
ท่าน ท่านหมอก็ ท่านหมอก็ได้โสดหรือว่าอาจารย์ศรีเมืองก็โสดเดี๋ยวนี้
จะหามาแต่ใจเดี๋ยวจอย
พวกนี้หลายก็ดอกผู้บ่าวยายเพ็ญเนาะ
ไปจะหัวแล้ว
เออหลาย
จักมื้อหนึงเจ้าสิพาอาจารย์ศรีเมืองมาหาแล้วบ่
เออก็เอามาเบิ่งด้วยเนาะ
เออสิแนะนำเรามาอยู่
เอามาเบิ่งด้วยแหละ
เออเอามาแล้วพอแพทย์
ช้อนมาดูได้แฟ่ๆได้
ช้อนเด้อพอแพทย์
งามบ่
ช้ำเราสิว่างเด้ข้อยย้านเราบ่ว่าง
ไก่เนาะ
ไกลเด้
บ้านเรานะ
เออ
สอนเรามาบัดไกลเด้
ได้มาส่งแล้วอีก
แม่นสิชวนเราขี่รถจักรเรามาแล้ว
ให้เรามาจอดอยู่
ลำบาก
เติมเ
เชโน่
ไปเจ้าไปจะไปเอา
ติม
ก็ได้
มันเรามามันมาไปส่งอีเนาะเที่ย
เออเติมน้ำมันให้แล้วเนาะ
ให้เรามาจอดอยู่เชโน่
เรามาปลาเชโนเนาะ
เออ
เออ
ไปปะก็ตัวทีเพราะจะเราก็เสียเจตใดคนคนบ่เคยกับเมืองอะเนาะแปลกแม่นบ่จะเราไปเสียบ่ไปหาทางไหน
แม่น เป็นโทษได้เนาะ
เออคนงือกันงักบ่
ก็บ่แล้ว
อืมคือยันบ่
คน รุ่นเป็นอาจารย์
เอออาจารย์
ครูสอนนี่แหละ
เออ
อาจารย์ศรีเมือง
รุ่นเดียวกับเจ้ากับจักน่าจะรับเป็นรุ่นนาย
รุ่นเดียวกันกับเจ้านี่แหละ หน้าตาคล้ายคือกันกับเจ้าช่ำเลย
บ่ว่าเด้อสิคือเอื้อย
เอาอหลีเด้
มันมันสิเสียเดียว
สายแนนก็จัก
ข่อยเอารูปข่อยเอารูป
พันไปก่อนนะเพิ่นไม่ว่าโอ้หมูนะ ถ้าจอย
ข่อยเอารูปเจ้าให้เราเบิ่งแล้วว่า โอเคเราว่างามเราว่ะ
เอาเลย
งามสบาย
งามแล้วเพิ่นกันแต่งตัวดี
อาจารย์ศรีเมืองว่าน่ะ
เสร็จแล้วบาดนี้เลยเพน
ฉันอยากได้บูธหน่อยเพิ่นเนาะ
ไข่อยู่แล้วเนาะ ไข่บ่จะวะ หน้าดำบ่ได้ปานนี่เนาะ
เออ
อืม ยายเพ็ญนี่แล้วเป็นคนมักแต่งตัวแล้วก็เป็นคนแบบว่าสะอาดสะอ้านฮะถึงว่าเราอยู่แบบนี้เราแต่ว่าเราบ่ได้ดำนะ
แหม
คนคนอื่นนี่มาอยู่แบบนี้นี่โอ้ยดำปื้อ
เขียวอ่ะ
เขียว
คนมาทาเขียว
<laughs> ยังจะเขียวเลย
เอาเว้าง่ายๆ คือไอ้เพิ่นเว้านี่ บ่ได้อยากได้จำผัวนี่แล้วว่ะ ถ้าว่า
ไม่ได้
ถ้าว่าอยากเอานี่บ่ยากแม่นบ่ไอ้เพิ่น เขาตีกันบ่จะเว้านะ
เอาไปกับมันก็บ่คุ้มกันแล้วสิเอาอีหยังน้องแผล
เออเจ้าว่าเขาตีกันบ่อันคนทางไหนตีกัน
เออ สาวอะไรเนาะเป็นสาว
เจ้าย้านเป็นโทษนะ
พี่และเทวสันเขตนั่นแหละ
เออโต
ตีหยังน่ะ
ญาติไอ้เพิ่น
ญาติกัน
ผู้บ่าวหรือผู้สาว
ผู้บ่าว
เจ้าน้อยนี่บ่
ผู้บ่าวน้อย
เด็กน้อยมากหรือบ่เจ้าน่ะ
ตีกัน ไอ้เพิ่นน่ะย้านเป็นโทษบัดนี้
อืมก็ตีกันตายใจเย็นเลยเนาะแต่เอื้อยแล้วโถดเนาะยาแล้วบ่มัก
ว่าดอกสิลบหน้าบ่าวจ้อยเจ้าบ่อยากเบิ่งหน้า
ก็เบิ่งด้วยกันได้บ่ได้
เราไม่ได้หันข้างจะพี่ป่า
มันยังเด้สิปิ้งปลายังได้กะหันว่าสิแหละ
อืม
แม่น
เออหันแบบนี้เนี่ยนะอืม
บอกคำไพ่ปุ๊บเลยเจ้าบ่อยากเห็นบ่จ้อยได้บ่
จะทำโปรไปใจละฮะ
ไปเล่ากันถามเพิ่นนะ
แล้วก็อยู่เราอยู่เราอยู่ในใจแหละ
บ่จอยกับบ่าวกำไพไปเราก็กันถามดู
จาก
ไผหลอกกว่ากันนะบ่าวกำไพกับบ่จอยนี่
อ้า วจะก็อึดในว่าเนาะเจ้ายังน้อยก็ก็เราก็รอไปแบบหนึ่งเนาะ
เอ่อ
เจ้าก็ส่วนหนึ่งเนาะสำนองเราแม่นบ่
อืม อืม
ผู้ใหญ่กับผู้แก่ได้สิมันสิคือกันผู้น้อยกับผู้หนุ่ม
แม่นบ่เอ้ยเพิ่น
แค่ไม่ไร
คนนั้นที่บ่มีไผชูบ่จอยดอกตามคอยทวายนะ เอ้า
<laughs> ตึกใจ
ไปใช้แล้วก็
ตึกใจเอ้ยเพิ่นล่ะ
มีคนจื้อได้ใจเพิ่น
จื้อจื้อว่าอันนี้เราจะได้สัก
ข่อยบ่ได้มีไผจื้อได้กับพอแผ่นเนาะ
แม่น
แม่นว่า
แม่น
ไอ้ชัยก็มีแต่ถามหาได้เออผู้ต่ำๆแต่งตัวเท่ๆนั่นเด้ไปใช้
แม่นว่าแม่นว่าใจ
อืม
ก็ดีแล้วว่า
แม่นอยู่เขาเจออยู่เรื่องเจอนะ
คงกระตามมา
เจอหมดทุกคนนะแล้ว
บ่จื้อ
กระตามมาประจำเนาะ
นี่ไผจื้อ เอ้า ขนาดอันไปว่า จื้อขนาดคนนั่น เคยไปเทื่อเดียวนะบ่าวจอยข่อยเคยไปเที่ยวเทื่อนี่เขาจื้อบ่าวจอยพี่นะ
ขนาดคอยไปหาประตูโจยแล้วยังเจอแต่คอย
จื้อบ่จ้อยผู้เดียว ฮะ
จื้อเนี่ย
แม่นบ่
ไปไปแล้วก็ถามหาเลย
เอาหัวเด้อบ่เคยเห็นจุจ้าว่านะ
ขนาดคอยไปเทื่อเดียวไปกับที่แอน
น่าจังจื้อเนาะ
มือใหม่ถาม
มีแต่คนจื้อบ่จ้อย แล้วคนหล่อบ่หรือว่าแนวใดบ่จ้อย
คนขี้ไล่เนาะ
หรือว่าแตกต่างกับหมู่บ่เอ้ยเพิ่น
ก็รอมาสองสามเลยเนาะ
อา
ไผมามีแต่ขี้มันก็งามหมดทุกคนนะชุดใจยังน้อยเนาะ
อืม
คือพวกเอื้อยเจ้าพาสิเลียวบางนั่นแก่ๆแบบนี้
บ่เลียวบางแน่เลยว่ามี
บ่เลียวเด้อคนอื่นเขาบ่ได้เลียวเด้อ
หนุ่มๆมาอยู่
เขาเลียวหาแต่ผู้สาวจำน้อยแหละมื้อนี้สำเอื้อยเขาติมกระยะแล้ว
จึงขยะ ว่าดอก
ถิ่มใส่ขยะแบบไหน
เอาก็ติมใส่กระยะเด้ไผไผได้สิไปเก็บเอาเนาะ
บ่มีไผดอกถิ่มใส่ขยะ
อืม
เป็นกระช้างเข้ามาทิมขยะ
เสียดายเนาะเสียดายใหญ่ยกเลิกเนาะ
ไผเด้สิไปเก็บเอา
ได้ขับเมืองอยู่
รถๆนี่ค่ะแต่หนึ่งนะ
อืม
เป็นหยังอย่างโดด
เอาบ่มีเงินนะ <laughs> มีเงินก็สิบ่ไปกูมือ <laughs> มีแต่ว่าเจ้าเจ้ากระทำมันขากเลยเอามาแม่เงินนะมา
บ่ถึงเนาะ
ไม่เรื่อยนี่
ไอ้น้องก็บ่มีเงิน
ละหนึ่งกระยาน่าจะ คุณ เอาให้ก็แม่จากแสนหนึ่งแสนสิไปหลีดน้ำหมูกันเนาะ สิวันไหวยังลูกเดี๋ยวก็ไปไปใส่กระได
เงินแล้ว
บ่ได้วุ่นวายนำบ่ลูก
โอ้ยกระจำคอยจะไปเดี๋ยวก็ไปโลด
แล้วอันใหญ่เติบบ่เนาะ
อันไหนแหละไปอยู่น้ำปลาก็ได้
อืม
แต่เอ๋ยยังไม่อยากไปไปทันเหาะสงกรานต์
อืม
ก็สงกรานต์ไปอยู่นำลูกอยู่
ปักเซ่ไปแล้วไปปักเซ่ ไปหาหมูเด้
เรานัดผู้บ่าวเขาจักอยู่ปักเซ
บ่บ่มีผู้บ่าวหมูนั่นแหละผู้หญิงคือกัน
โด
เคยสิผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่จังมันก็มีแหละเตี้ย เออดอกผู้บ่าวนะจังได
ยันหวา
เอ อเตอ
เขาเอาดอกสักหน่อยกันเอาคนแก่สักกันไป
บ่าวจ้อยนี่เราอยากลอยมาหาเจ้าบ่ชวนตะข่อยได้
แม่นบ่
เจ้าเฮ็ดปีชังไปทันข่อยว่า
แม่นบ่จอย
บ่
เออนานบ่เอานะ
พี่พี่พี่
บ่แม่น
ข่อยโทรถามได้ดิจังฮู้จักว่าถ้าเพิ่นมานี่
เออเตอ
บ่ชวนกันข่อยคิดในใจ
บ่จ้อยบ่ชวนบ่
บ่ชวนเจ้าอยู่บ่ฮะ
ว่าบ่ชวนนะ
เจ้าตามหลังเพิ่นมาใช่บ่
แม่น พี่เพิ่นมาฮอดชิโน่แล้วก็แล่นนำเพิ่น้
เอาแล ว
พี่ตามหลังพ่อแพทย์ได้ชวนค่อยไป
อ้าตกเลยว่ะ
<laughs> ค่อยบ่ได้รู้จักเด้
บ่
จะมาหาเอ้ยเพิ่นผู้เดียวได้แต่เช้าพุ่นน่ะ
ก็ดีแหละมาใจ
อ้าตก
ก็ดีใจเนาะอย่ามาก็ได้บ่ว่าหยัง
มาลิ้นมาหัวเนาะ
เออบ่เอ้ยว่าหยัง
ต้องบอกว่าอย่างเขาเรียกว่าท้องเพชรเนาะ
จักสิว่าหยังมาเนาะเคยเห็นกันอยู่เนาะเนาะแม่นบ่ ชุมจะมาก็ดีใจเนาะเออมาเนมบางหามได้เออได้อายมาได้แม่ว่า
ฮะเราก็
เออ
เออ
จื้ออยู่
จือเออเราจือจำจะมาเดเราจือได้บ่าวนี่ ไปแล้วที่อาย
เราจื้อเราจื้อไวเนาะ
อยู่ไว พี่น้องเอ้ย เป็นเราก็ จื้อไว
จื้อ เอาเจ้าคิดว่าจื้อไผกว่าหมู่นะ จนเจ้าเห็นมันย่างตามตลาดฮะ
บ่จ้อย
<laughs>
<laughs>
จือได้จ้ะเนาะ
แล้วจื้อเจ้าจื้อเราแบบไรบ่จ้อยนี่
เอาก็ บ่ แบบเรื่องเราใส่หมวกได้จึงจับบ่ใส่หมวกเด้
ใช้หมวกยัง
อืม
จือแล้ว
จื้อนะ
จือแล้ว
เจอใช้หมวกนี่นะ
เอาแล้ว
คนใจตรงกันมันวันนี้แล้วเพื่อเด้
ได้ ได้ได้แพ้ได้จือได้ได้ตัวบูนี่
โอ
โอ้
จื้อตุ้มหู
้
เจ้าเจ้าได้จะบ่ได้ใส่มาซะ
แล้ว บ่ได้แต่ข่อยบ่ได้มีตุ้มหูคือบ่จ้อย
อ้าวก็จือแล้วข่อย
น่าจะแทงไงนี่ ไหนแล้วเจอแน่
อ้าบ่จ้อยเนาะ เราแต่งตัวหล่อบ่จ้อยนะเราแต่งตัวโก้โพด
ก็รอมันนั่นแหละ
เราใส่ตุ้มหูแบบ แต่งตัวหล่อคือวัยรุ่นเนาะ
ก็วัยรุ่นในสำเนียงสำใดเออก็จำเจ้าแล้วจากสำใด
ซำนี้นะ เอ อต่อ
แต่เก้าสี่สิบยังวัยรุ่นอยู่เนาะ
อืม
คนเรา
พุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
นี่
บ่ธรรมดาเอ้ยเพิ่นว่ะ เขาสี่สิบยังวัยรุ่นอยู่เด้ว่ะ วัยรุ่นวัยรุ่นรุ่นสี่สิบ
เพราะว่าอย่างน้อยก็บ่มีแล้วเนาะ
เออต่อ
น้ำมือสิเฒ่าไปแหละคน
เท้าไปหน้าบ่หรือเท้าไปหลัง
เฒ่าไปนาน
เอ้ยเพชรนี่เราเราเลือกได้เด้บ่จ้อยเอ้ยสัมผู้บ่าวนะ แปลว่า เราถิ่มมานี่ให้น้ำเหล้านี่เป็นสิบเลยเด้
ยอดยอดใช่ไหม
สิบปลายเลยเราว่าถิ่มมานี่
อ๋อโธ่
อย่าแล้วบางหัน
เขาบ่นั่นนี่
บ่ธรรมดาเลยเพิ่น
เนาะ ได้ดียาเลย
คอยคิดว่าเจ้าเป็นคนธรรมดาบ่แม่น
สิบหกสิบเจ็ดคนเลยเราถิ่มมานี่ ให้น้ำหลังเรานะ
มันไล่พัวเนาะแบบนี้แหละเนาะ
บ่อยากเว้าเลยเนาะ
บอดี้ได้คนไล่พัวเนาะ
เป็นได้บ่บุรีกับเพน
ก็แบบนี้มันก็มันก็ไปแงะไปแงะมันนั่นแหละบัดสุดท้ายมันก็ได้อย่าเฮี้ยนแบบนั้นเนาะ
เออ บ่ให้เฮียนเอาหลาย
เออบ่ได้แบบนี้
เออต่อ
อย่าแล้วมันมาเอา
ก็แต่ละคนแม่นเอื้อยเพ็ญเป็นคนปะแล้ววะ
โอ้ยเอ้ยบ่ได้สะใจดอกเนาะ
ให้นำหลังเจ้าฮื้อๆ
พอได้อยู่ก็อยู่นำเลย
เออผู้น้อยที่ว่าอยู่เฮือนน่ะเพิ่นบ่จักบ่ซุมื้อนี้นะ
พอได้ก็
อันผัวเจ้าเอามา
เอออันนั้นบ่
ล่าสุดนี่เพิ่นบ่จักบ่
บ่นะบ่รู้นั่น
ถ้าจักนี่ยันมาหา
โอ้มันมาแล้วบ่ก็บ่ได้บอกได้เนาะ
โอ้
สิบอกไปจังเด้คนขี้ขลาดนะ
อันนะ
ก็คือบ่มักเนาะ
เพิ่นบ่เฮ็ดเวียกบ่
ปู่ย่าก็เป็นเขาเจ้ามันบ่จักดีปานใดนะ
เออตอนตอนเว้นนี่เพิ่นบ่เฮ็ดเวียกบ่เอ่ย
แม่พอเพิ่นอยากไปใส่สกๆแสกๆเด้
เออบ่
ไผไอ้เจ้าครับไอ้เจ้า
ผู้ผัวเอื้อยเพิ่นน่ะ
ผู้เอ้ยผู้น้อยแล้วนะบ่เฮ็ดเวียกตอนเว้น
ก็จำชุมเจ้าแหล้วมันสิลื่นชุมเจ้าบ่จำชุมเจ้านั่นแหละ
แต่กลางคืนเฮ็ดเวียกอยู่
อืม ตอนคืนมาเฮ็ดเวียกบัด
ทุกเทื่อเพิ่นก็ไปลิ้นนะดึกกลางคืนจังมา
อันนี้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกของเพิ่น
ไปลิ้นน้ำมูลน้ำขู่ก็เจ้า
ทำบ่าวจ้อยนี่บ่ผัวเจ้าตัวนั้น
สูงเลยเนาะแผกเนาะสูงเลย
อายุทำบ่าวจ้อยนี่บ่คิดว่า
เออสามสิบนี่แหละ
เออส่ำบ่
มันเป็นสามสิบสองหรือสามสิบนี่แหละ
ส่ำกันกับบ่าวจ้อย
อืม
พี่น้องเอ้ย เราเลือกได้อยู่แล้วไอ้เพิ่น
เด็กได้สักไพ่เจ้าอีก
ขนาดบ่าวจ้อยมาเห็นเราแล้วยังลอยมาอยู่หั่นบ่าวจ้อย
แม่นว่าจอยบ่แม่นเพิ่นว่าลอยมาคนเดียวนะ
พอแพทย์บ่
เออสงสัยอยู่เนาะไปว่าจะจะว่า
โอ้ ยว่าใส่คอยซื้อติ
ว่านนี่เด้พายมาซะ
โอ
มา
เพิ่นมาคน้เดียววะ
มาผู้เดียว
ไปว่าไปไปว่าใส่แต่จอยนะบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ
แม
เอ่
น
อ
เออเพิ่นว่าสิว่าเองนั่นแหละเออ
ว่าพอแพทย์
สงสัยอยู่เนาะ
ลอยมาผู้เดียววานนี่
เอ้ยเพ้นจับได้แล้วบานนี่
เห็นอยู่มาเห็นอยู่ว่านี่เด้เออเห็นว่า
โอ้
แต่พ่อบ่าวจ้อย
ไปถามเห็นเห็นว่าในไสหมู่เด้ว่าบ่บ่
นี่เห็นเห็นบ่ว่านี่ว่าแพทย์ลอยมาบ่เดียวบ่จ้อยอดบ่ได้บ่จ้อยห่วงแฮง มาบ่บัดนี้เพิ่นก็ได้
มามื้อนี้
มันมาพร้อมกันบ่วันเนี้ย
บ่เพิ่น
พอ
ว่านั่นนั่นว่า ระวังเมียหายเด้อมา ก็บ่ได้ถือเมียมานำเนาะบ่ได้ว่าหยัง
อืม
คนเฮา
บ่ได้ซื้อไผมานำ
เขาก็อยู่เฮือนเนาะ
แม่นเอ้ยเพิ่นได้หยังสู่ลูกกินมื้อเช้านี่
ลูกคนนั้นเอาหยังมาปีหมูบ่
ปิ้งหมู
เออแต่ตอนนี่แหละสองตอนนี่แหละ
โอ
เขาก็
้
สองคนเขากินนั่นแหละ
เจ้าเคยกินน้ำขาวบ่
บ่ได้ผู้เคยไปสักเขือกอยู่นอกผมหากนมานี่
ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
อืม
กินมีแล้วห่อหนึ่งพอแหละ
กินมีเดี๋ยวนี้ไปตัดพื้นบ่
ยาได้ได้แดดแหละ
โอ้ทัดแดดน่ะแม่นยาตัดแต่ช่วงเช้า
ยาก็เราก็เศร้าเศร้าแต่ยานะ
อืม
เศร้าเลยนะ
ตัดแล้วก็ไปแบกมาบ่
เขาเลยแบกเองเอ้ยไม่ได้แบกเด้อ
อืม
ถ้าเขานี้มันจึงแบกส่งหามา
เอ้า ถ้าเขาหนี
อืมถ้าเมื่อไปเลย
แบกไอ้เพิ่นปล่อยไว้แถวนี้หลายอีหลี
แบกเขาไอเขาไออินแถวนี้แหละ
เออ เนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าท่านหมอดีสิพาท่านหมอมาลิ้นนำ
อืม ดีเลย
เราจะมาอยู่ได้หรอบ่บ่ดี
แม่น
ใช่
มีแต่คนสิมาหาไอ้เพ็ญเดี๋ยวนี้
บ่ธรรมดา
เอ้ยผู้บ่าวได้สิมาหาเจ้าน่ะ
ตายได้จอย
เจ้าก็ให้เขามาอยู่บ่เอ่ย
แล้วแต่จุงเจ้าดอกเอ้ยก็บ่ได้ว่าหยังมากับปากน้ำบ่มาแล้วก็แล้ว
เออ
เอ้ยบ่ว่าหยังขี้คุยหยังคำปากนะอืม
มา มาก็คุยนำเนาะ
อืมบ่ว่าหยังเนาะบ่ว่าหยังเอ้ยบ่ว่าหยังดอก
อืม คิดว่าโอ้ยอย่าเอามาได้อย่างฉันนี่
บ่ว่าเด้อคนสิไปใจร้ายปานนั้น
เจ้าบ่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้น
บ่บ่ปานนั้นดอกเอ้ยนะไปมาก็เว้านำบ่มาแล้วก็แล้ว
อืม
ตะกี้ถ้าตุกก้อนยังบ่ได้เมียนี่ก็สิพาตุกก้อนนะมา เราบ่ได้เมียก่อน
แม่นบ่ เจ้าเคยเห็นคลิปตุกก้อนบ่
แม่น
อืมเห็นแล้ว
เป็นอะไร
เป็นไง
มันบ้าแหละ <laughs> เอ้ยว่านั่นแหละ
<laughs>
ข่อยยังบ่มักแบบนั้น
เออ
ข่อยยังเห็นมาแล้วแหละ
ว่าดอกบ่มักแบบนั้นมักไปได้จะท่านหมอเอ้ยอันถัดยายเพ็ญเอาไปท่านหมอ
อันนั้นก็เว้าไปดึกไปล่ำโพดโทซี่โทแดงเนี่ยเด้พระสิบักเล่าแบบนั้น
แล้วเว้าแบบใดไอ้เพ็ญ
แบบนั้นแบบนี้จุ๊บเจ้าก็ฮู้เองจุ๊บก็เบิ่งเนาะ
อืม
แล้วมันไม่เตะเอ้ยว่าแบบนี้แบบนี้ก็จุ๊บเจ้าก็ฮู้เองแหละ
อืมเอ้ยเป็นเป็นคนเบิ่งอยู่เลย
เออบ้านเขาก็รู้ว่า
ไอ้เพ็ญบ่มักแบบนั้นเนาะ
ว่าแบบนั้นแบบนี้มันนี่สิมาเว้าเขามีความหมายหยัง
อืมมักก็บ่เว้าหน่อยเพ็ญเนาะ
เออก็อยู่ในใจแหละเนาะเตียงดอว่าว่า
นั่นเด้มักก็บ่เว้าไอ้เพ็ญว่ะ
อันนี้ว่าเคยมาละอายคิงตัวเองแน่
เอ
อืม
คนเฮานะพระสิไป
อ
แกะเสือยังกินนะ
บ่แก้เสื้อยุงกินเด้เนาะ
บ่เอ้ย จะมีทำใดเอ่ยก็เสยแล้วแล้ว
อืม
เรื่องว่าไรพวกเอ่ยจ้ามันพระจะว่าร้ายก็ได้สนใจ
อืม
บอกแกเชื่อยองกินเอ้ยเป็นว่า
อืม บ่ว่าแบบนั้น
อ
ในืใดก็เฮาเองในใจเด้ล่ะก็แล้วคนเฮานี่ว่าเฒ่าก็ยังว่าไปแบบนั้น
ม โหดอีหลีไอ้เพ็ญ
อืมเห็นอยู่
มี มีอันนั้นเลยมีเหตุผลเลยเป็นว่า
เอ้าก็คนเฮาเนาะ
เว้าความจริงเนาะ
มีหยังในๆก็ไผสิไปให้คนอื่นเบิ่งเนาะไปเว้าให้คนอื่นจัก ก็แปลว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่
บ่ว่าให้ป้าจ้อยได้ยินบ่
โลกนี่ก็มันก็เป็นคือเราหมดนั่นแหละความเว้านะแต่ว่าสิว่าออกมาหยังคนอื่นเห็นสิว่าเราคือเรานะ
แม่นบ่ไอ้เพ็ญ หากบ่ได้เว้าคือลาวเนาะ
อืมคนก็เป็นทั่วโลกแหละไผก็มีแบบนั้นทั่วโลกแหละเออเอ้ยว่าสิซุมเจ้าก็เข้าใจแหละ
อืม
อืมอืมอืม
อืม บ่แม่นสิมีแต่เราแบบนั้นเขาก็มีหมดทุกคน
อืม บ่ได้มีแต่ลาว และก็บ่ได้เก่งแต่ลาวคือกัน
อืมสิไปว่าเขาก็ยังเออเขาเก่งกว่าเราก็มีเนาะว่านะ
คนอื่นก็เก่งคือกัน เอาแล้วเอ้ยเพิ่นเคยพ้อบ่คนเก่งกว่าลาวนี่
<laughs> บ่แค่ว่านั่นนะ <laughs> ก็ว่าไปซะแหละมีแต่ว่าเพิ่นเก่งคนเดียวเนาะไผสิไปว่านะอายที่เนาะ
อ๋อ แม่นแม่นแม่นของเอ้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นบอกความจริง
อืม คนเก่งกว่านั้นก็มีเนาะ
ผู้เขาบุยเฮงเขาเก่งเนาะว่าบ่ไผสิมาเผยแบบนั้น
อืม
อืม
ให้มันโลกเบิ่งว่าก็อายเลยล่ะ
แม่นเอ้ยเพิ่น
ความเว้านะ อายได้อเอ้ย
อืม
อยู่ไหนก็อยู่ในใจเองเออหลายพวกสิอายหยังเออผู้นั้นก็มักผู้นี้ก็มักแห่งดีแล้วเอ้ยนะ
อืม
มีแต่มักเอ้ยคนเดียวเด้ ว่าหยัง บ่ได้เปื่อย
บ่ได้เปื่อยเนาะ
เรื่องว่าแบบนั้นเอ้ยบ่เว้าละอายคน
ฉันว่าคือเขาในให้ชิกว่านี้แท้เนาะ
โหดดีเอ้ยเพิ่น
พูดหยังบ่แฟนน้อย
นะ
คนมานำกันนี่บ่ได้รอส่ำบ่จ้อยผู้เดียว
นั่นเอง
<laughs> ว่าได้เลย <laughs> รอมันอะไรสบรอได้ได้จะได้เมียโอ้เจ้าก็จะว่าได้แพทย์
เออ
เนาะจะคนบ่รอบ่ได้เมียดอก
เออ
จะคนขี้ละเอ็นบ่มีเมียมาทุกคนดอก
ยันมาเนาะเบาลิ
เพิ่นนี่ก็ซื้อในใด บ่ได้จื้อ
ชื่อเบาลิ
โอ้อันนี้แพ้กันนะจอย
แล้วบ่จื้อได้
เอาก็เจ้าก็บ่ได้บอกสื่อก่อนเนาะอืมจะบอกสื่อก็รู้แหละ
อืม
บัดนี้จื้อได้ป่ะ
บอกว่า ตั้งเจ้าจื้อแต่ว่าจ้อยเนาะ
ชื่อแต่บ่จ้อย
ตั้งตั้งตั้งคือเห็นแต่ว่าจ้อย
ยิ้มเด้อจอย
น้อยใจเด้อข่อยอ่ะ
บ่จ้อยยิ้มแล้วพู้
นี่แหละเพิ่นว่าคนรอไผก็จื้อ มันบ่พอน้องแพทย์
แม่น แม่นแม่น
อืม
เนาะ เจ้าจื้อแต่ว่าจ้อยเนาะ
ก็จื้อมันนั่นแหละ
โอ
อืมชื่อว่าหยัง
้ บ่เอ็นก็บ่เอ็นมาบ่อันนี่
มาเนี่ยเอ็นก็มา
อืม
มันนี่หันไข่ว่ะเออ
ฮะ
ไข่ว่ะเอ็น
เพิ่นโทรมา
เพิ่นว่าเอาเด่น อันไผ่ว่าเอาเด้
โอ
ไข่ว่าเอ็นนะฉันเพิ่นเพิ่นก็สิมานำกันอยู่ว่ะ
้ ว่าบ่ไผเว้า อืมก็เลยบอกว่าไข้
อืมเขาไหลลุกขึ้นนะเพิ่น
เบ้ บ่จ้อยไล่ คบมากิน
เจ้าบ่ได้เลี้ยงบ่เอ่ยเพิ่นแม่
บ่สิบ่เรียกไงเขาขายกันว่าเป็นว่าเนี่ย
เอ้า
ก็ได้หลายช่วงนี้แม่ก็สิขายมานานนะ สิขายเงินพอเลี้ยงวาสนานะ
อืม
ชอบอยู่ติ
ยันว่าซื้อแบมาเลี้ยง
เอามาเสียเงินเอามาเงินจ้ะนะ
อืม เอาเงินมาได้ใช้
นี่จ้ะ
นี่ล่ะยายเพ็ญเนาะเมื่อใดเราก็กินฮอดลูกแพงลูกเราคือเก่าแล้วพี่น้องถึงว่าเราสิเว้าแบบใดก็ได้
คิดคือเก่า
กินหักแพงลูกคือเก่าคือเดิมเนาะ
แม่น